เมื่อองค์ประชุมครบแล้วผมในฐานะประธานสหกรณ์ก็กล่าวสวัสดีคณะกรรมการพร้อมที่ปรึกษาใกล้เคียงที่มีพื้นที่ติดต่อกับสมุทรสาครนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นยังไงขอให้คุณมงคลชี้แจงและแนะนำเดี๋ยวเราได้กำหนดท่าทีว่าเราจะหยุดยังไงเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
เราเนี่ยดำเนินการ ขายปลาคืนนี้อีกคืนหนึ่ง เปิดให้ขายคืนนี้อีกคืนเนี่ย สินค้าที่สมาชิกเราแล้วก็ รวมทั้งพี่น้องมูลค่าหลายตังค์คิดไม่ไม่ถูกนะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางก็คือจะ ปิดเลย
อีกสามนะ
ยี่สิบสี่เนี่ยพรุ่งนี้ก็ขายวันเนี่ยใช่ไหมยี่สิบสามการเลย
ยี่สิบสามปิดทำการ สิบสองนาฬิกาเที่ยงเที่ยงวัน
อ๋อนั่นเอาเป็นที่ยี่สิบสามปิดคืออะไร
เออ ยี่สิบสาม
สิบโมงนะอ่าสิบโมงทำเสร็จทันนะโยก นะ
เที่ยงมาก็ได้เที่ยงจะขอปิด
เอาที่
ยี่สิบห้าได้ไหมผมบอกว่า <laughs> สงสัยจะไม่ทัน
นี่ผลการเป็นยังไงครับ
ครับก็ที่ประชุมก็มีมติกันว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของเรือนะครับเราก็เลยมีมติกันว่าเราจะไปนำเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอปิดตลาดปลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เที่ยงนะครับแล้วก็ปิดสิบสี่วันก็คือไปเปิดเอาอีกทีหนึ่งก็คือ วันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เชิญครับ ถ้ามีต่อว่ามันโทรมาต่อว่า ครับ ถามว่าไง
ไอ้ไง
แหม เองไม่ได้โทรมาหากูแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
โอ้เขาไม่กล้าไอ้เฮียบอกเฮ้ยกู
ปิดใครโทรมาถามก็ตอบหมด อืม อ่ะไปนั่นแม่จอจอเดี๋ยวจอเดี๋ยวเราคุยหารือที่